สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มน้อยรถไถซิ่งนะครับ คลิปนี้ก็พามาดูยันม่า 39 นะครับ ออกใหม่นะครับ นี่ครับ เพิ่งอัดฟางจากตรงนู้นนะครับ รถผมก็แวะมาถ่ายให้ FC ดูนะครับ นี่ครับ 39 นะครับ ออกใหม่นะครับ คนขับนี่เคยขับรถฟอร์ดมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เป็นคนใจเย็นนะครับ ขับรถนะครับ นี่นะครับ พี่แกใจเย็นมากนะครับ เป็นคนใจเย็นนะครับ ขับรถไถกบตอซังนะครับ นี่ครับ แบบฟางไม่ดาดเลยครับ ก็พอไถได้นะครับ ยันม่า 39 นะครับ นี่ครับ อันนี้พี่แกเนี่ยน่าจะใช้เกียร์ 1 นะครับ นี่ครับ ไถเข้าอยู่นะครับ นี่ครับ ถือว่าเข้าอยู่นะครับ แปลงนี้เสร็จแล้วครับ พี่แกข้ามไปแปลงใหม่แล้วครับผม ก็เป็นผานตัวใหม่ด้วยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ พี่แกก็จะเข้ามุมก่อนนะครับ เป็นฟางไม่ได้อัดนะครับ ก็จะไถยากนิดนึงนะครับ นี่เข้ามุมนะครับ พี่แกขับรถใจเย็นมากนะครับ พี่น้อง ไถเข้านะครับ ถือว่าเข้าเลยนะครับ นี่ก็ฟางไม่ดัดด้วยนะครับ แสดงว่าได้ปรับเฮาจะเจอนี่ เฮาเนาะ
เฮาอยู่หาแต่ผ่านแล้วมันคือสิ่งแน่นั้น
ผ่านขี้เมา
ไปเลย
ผ่านขี้เมา
มันต้องเตะเข้าไปใน อันนั้นต้องอันนั้น เอาตัวนี้เข้าใน
เป็นมุกมัน
ของอันตุ๊กตาเลย
นี่ครับ รถใหม่เลยนะครับ เพิ่งจะออกช่วงปีใหม่นะครับ รถพี่แก 300 ก็ <laughs> 300 ชั่วโมงกว่าแล้วครับ เนี่ยครับ ไถเข้าเลยนะครับ นี่ แวะมาถ่ายให้ FC ดูนะครับ อันนี้ครับ อันนี้เข้ามุมนะครับ เก็บมุมก่อนนะครับ นี่จะเข้ามุมก่อนครับ ต้องบอกก่อนนะครับ โอ้โห พี่แกใจเย็นมากนะครับ ขับรถ แกเป็นคนทะนุถนอมรถนะครับ นี่ก็เข้ามุมอยู่นะครับ ถ้ามีเสียงลมยังไงก็ผมขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ ไปแล้ว นี่ฟางถือว่าหนามากๆเลยนะครับนี่ ฟางไม่หนัดนะครับ นาก็แปลงเล็กด้วยนะครับ <laughs> ก็ไถยากนิดนึงนะครับ นาก็เล็กด้วย แปลงนาก็เล็กนะครับ นะครับ ตอนนี้พี่แกเก็บมุมอยู่นะครับ ก็ แกใจเย็นมากนะครับ เป็นคนใจเย็นนะครับ แบบเนิบๆนะครับ เชิบๆเย็นๆใจเย็นไปเลยนะครับ ขับแบบชิวๆนะครับ ไม่รีบไม่ร้อนนะครับ แปลงนาก็เล็กด้วยนะครับ อาจจะไถยากนิดนึงนะครับ บวกกับตอซังนะครับ นี่ครับฟางไม่ดัดนะครับ ลมก็เริ่มมาแล้วครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงลมเข้ารบกวนนะครับ นะครับเป็นผานตัวนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ผาน CMT นะครับ เป็นผานตัวนี้นะครับ ที่ผมอยากได้นะครับ ตอนที่ผมไปดูรถที่สกลนะครับ นะครับ ไปแล้ว นาก็แปลงนาก็เล็ก แถมยังมีโพนอีกด้วยนะครับ <laughs> นี่ขนาดรถเล็กนะครับ ถ้ารถใหญ่ลงมานี่ ถึงกับกลับรถไม่ได้นะผมว่า นะครับ เริ่มแล้วครับ มาดูกันเลย จะเข้าหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ นี่มัน ฟางมันเยอะนะครับ มันเลยไม่เข้านะครับ แต่เข้าขนาดนี้ก็ผมว่าถือว่าโอเคนะครับ นะครับ แกก็กินทีละ 4,000 3,000นะครับ นี่ครับ ดูฟางครับ เยอะมากนะครับ นะครับ ดูครับ นี่ขนาดกินทีละ 3,000นะครับ 3-4 พันนะครับ ฟางเยอะจริงๆครับพี่น้อง ลมมาแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับ ดูนะครับ แปลงนาก็เล็กไถก็ยากนะครับ นี่ถ้ารถใหญ่ลงมานี่โอ้โหปวดหัวเลยนะครับ นะครับ ก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ เดี๋ยวฝนตกมาไถอีกก็น่าจะเข้านะครับ อันนี้ก็ไถให้มัน กบฟางไปเฉยๆนะครับ นี่ครับ เป็นผานตัวนี้เลยนะครับ ก็ไถพอให้มันกลบฟางนิดนึงนะครับ นี่ครับ โอ้โห ลมนะครับ เสียงลม ไปแล้ว โอ้โห แกกินหกผานเลยนะครับ นี่ครับ พี่แกเล่นหกผานเลยครับ ดูฟางครับ ฟางเยอะนะครับ ฟางรถเกี่ยวนะครับ ไม่ได้อัดนะครับ นี่ครับ พี่แกถอยมาซ้ำนะครับ ก็พี่แกเป็นคนใจเย็นนะครับ ขับรถชิวๆนะครับ แกไม่รีบนะครับ นี่แกเคยขับรถฟอร์ดมาก่อนนะครับ นี่ ถึงได้มาออกยันม่านะครับ เป็นรถใหม่นะครับ เนี่ย เพิ่งจะ 300 ชั่วโมงนะครับ ดูครับ ฟางหนามากครับ นู่นครับ โอ้โห นะครับ แกดันฟางออกก่อนนะครับ ฟางเยอะจริงๆนะครับ นู่น ดันฟางไปแล้วครับ นี่ถ้าเป็นรถใหญ่ก็ไถไม่เข้านะครับ นี่ นี่นะครับ รถใหญ่ก็ไถไม่เข้าเหมือนกันนะครับ ถ้าฟางเยอะนะครับ ไม่ได้ว่าแต่รถเล็กนะครับ โอ้โห <laughs> ขึ้นกันนาเลยนะครับ <laughs> ทางนี้ครับ ไปแล้ว นี่ผมว่าพี่แกยังตั้งหางยังไม่ได้นะครับ ยังเป๋นิดหนึ่งนะครับ ถ้าตั้งคันท้ายได้นี่ผมว่าน่าจะไถดีเลยนะครับนี่ แกเคยขับรถฟอร์ดมาก่อนนะครับนี่ จริงๆแล้ว ผมว่าถ้าคนขับรถฟอร์ดมาก่อนนี่ผมว่า ถ้ามาขับรถเล็กนี่ตีนนี่จะหนักนิดนึงนะครับ แต่ทีนี้นะพี่แกใจเย็นมากนะครับ เป็นคนใจเย็นนะครับ ขับรถชิวๆนะครับ แกไม่เร่งเครื่องนะครับ ไปแบบเนิบๆนะครับ นี่ครับ นะครับมาแล้ว แน่ลิ้น3,000 4,000แล้วครับ นี่แกกินหมดเลยครับ ไถไม่เข้าก็ถอยไปซ้ำนะครับ มันก็ ไถก็ไม่ค่อยเข้านะครับเพราะว่าดินแข็งนะครับดินก็แข็งด้วยนะครับ นี่ถ้าฝนตกลงมาแล้วก็ดินอ่อนนะผมว่าน่าจะไถเข้าอยู่นะครับ นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ครับดูฟางนะครับ นี่ฟางเยอะมากนะครับรถใหญ่ก็ไถไม่เข้านะครับนี่ไม่ว่าแต่รถเล็กนะครับ ไปแล้วครับอันนี้ แค่ไถให้มัน กบฟางเฉยๆนะครับให้ฟางมันเน่านะครับ แล้วจะไถรอบสองอีกนะครับนี่ ไถรอบสองนี่คือเสร็จนะครับปั่นข้าวหว่านข้าวเลยนะครับ
มาล่ะ
นะครับ แล้วน่าจะสูตรใครสูตรมันนะครับไถนานะครับ บางคนก็จะไถแบบนี้ก่อนนะครับ บางคนก็ไว้ไถทีหลังนะครับมุมแบบนี้นะครับ นี่ครับแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับพี่น้อง มาแล้ว นี่ถ้าใครเข้ามาดูแล้วคนใหม่ๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมอัดฟางอยู่นะครับตรงนู้นนะครับ ผมก็แวะมาถ่ายให้ FC ดูนะครับ นี่ <laughs> โดยรวมเนี่ยพี่แกขับชิวจริงๆนะครับ ไม่ได้เร่งเครื่องอะไรเลยครับเกียร์ที่ใช้น่าจะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับเพราะว่ายังช้าอยู่นะครับ ถ้าเกียร์สองนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ นี่ครับฟาง <laughs> มาแล้วครับลมนะครับพี่น้อง นี่มาจับถ่ายกล้องทีไรนี่ลมมาทุกทีเลยนะครับ ขออภัยเสียงลมด้วยนะครับ แน่ นาแปลงเล็กนะครับ ไถยากนะครับ ถ้ารถใหญ่ลงมานี่โอ้ปวดหัวแล้วครับนี่แปลงเล็กแบบนี้
แน่เจพี่เจนะรถจนวิไฟคุณหอนะ นี่แหละมันตานดินรถเขา
ขาหน้าลงพอเนาะ
โอ้ยผ่านหน้าก็โล่งแน่แล้วก็ตั้งผ่านขี้เมาผ่านขี้เมาโหตัวเบิ่งผ่านขี้เมาโหแล้วเสริงไปทางกลางรถอยู่
นี่ครับ ผ่านหน้าพี่แกน่าจะลงเยอะนะครับ น่าจะเอาขึ้นอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับดูผ่านหน้าแกลงมากเลยครับ โอ้โห ฟางเยอะนะครับ เยอะจริง นี่ครับตรงที่ไม่มีฟางมันก็ไถเข้านะครับ
ได้คอยเลย รถไถ
อันนี้เป็นผาน1 2 3 4 5 6ผาน6นะครับ นี่ถ้าผาน5นี่ไถกบต่อสั่งนี่ผมว่าน่าจะโอเคเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นผาน6นะครับ ที่แกเลือกใช้ผาน6มานะครับ นี่ครับ เริ่มเสร็จแล้วครับนี่ เข้าบ้างไม่เข้าได้บ้างนะครับไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ายังจะไถรอบ2อยู่นะครับนี่อันนี้แค่ไถกบฟางไปเฉยๆนะครับ นี่ครับโอ้โห ทั้งฟางทั้งหญ้านะครับเยอะจริงๆ นี่ถ้าฝนตกมาแล้วก็เน่าเป็นปุ๋ยเลยนะครับนี่ฟางตรงนี้ ถ้าไถรอบสองนี่ หมักปุ๋ยไปด้วยเลยนะครับนี่ นะครับ พี่เกก็ไถรับจ้างทั่วไปนะครับ ไร่ละ300นะพี่น้องนะ นี่นะครับไถปั่นก็600นะครับ ไม่รู้พี่แกไถไร่ละเท่าไหร่นะครับ แต่ของผมนั้นไร่ละ300นะครับปั่นก็300นะครับ ทั้งปั่นทั้งไถก็600นะครับไร่ละ600นะครับ แต่พี่แกไม่รู้ ไถไร่ละเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ เอาใจสายยันมาเลยนะครับมาถ่ายให้ดูกันเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ดันลงมาถมที่มันลึกนะครับ ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ พี่แกไถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแปลงนี้แปลงเล็กมากนะครับ นี่ นี่ครับผมต้องขอตัวลาไปไถ <laughs> เราไปอัดฟางผมก่อนนะครับนี่ เมื่อกี้ผมถามพี่แกแล้วครับแกใช้เกียร์หนึ่งนะครับ ผมว่าอยู่ทำไมช้าจังนะครับถ้าเกียร์สองนี่โอ้ยเร็วนะครับ ยันมานี่เร็วนะครับ รอบเครื่องนี่เร็วมากนะครับ นี่ครับ ก็ฝากพี่แกติดตามช่องนะครับ หนุ่มน้อยรถไถซิ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากผมนะครับ คลิปนี้ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ